ในแต่ละสาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่น
จะต้องแย่งชิงบัลลังก์เพลงเอกที่มีเพียงสองตำแหน่งเท่านั้น
Roblox ก็คือ map นี้เป็น map คนไทยสร้างนะทุกคน
คนที่มีคะแนนน้อยสุดจะไม่ได้ครองเก้าอี้และตกรอบทันที
เนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเป็นภาษาไทยเห็นไหมเนี่ย
ซึ่งในวันนี้พบกับการโชว์สุดอลังการที่มาทั้งแขก
ภารกิจรายวัน map คนไทยสร้างแบบนี้ถ้าใครอยากมาเล่นนะทุกคน
ทั้งหงสา และทั้งปาร์ตี้
ไปพิมพ์เลยว่า
ไปพบกับสามคนนี้กันเลยครับไปพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านเลยครับน้องโค้ชตุลน้องอาร์มและน้องไตเติ้ลครับ
map มินิเกมหรรษา เฮ้ย มาแล้ว จะจะเล่น จะได้เล่นแล้ว ถ้าเห็นอยู่ก็ต้องขออภัยเพราะว่าไม่ได้เล่นในคอม
พยายามจะลุยอ่ะพยายามจะ relax เป็นไงเมื่อกี้ได้ยินกรรมการทั้งสี่ท่านเนี่ยเขาบอกแล้วใช่ไหมโค้ชตุลนะเขาบอกแล้ววันนี้สบายสบาย relax
แต่ทุกคน เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
Relax
relax ไหม
ไม่เลย
ทุกคนเล่นไม่เป็น
โค้ชตุลวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับรอบสำแดงโชว์ผมผมดีใจมากที่ได้เข้ารอบนี้นะครับแล้วก็รู้สึก
เออ เฮ้ยมันเล่นยังไง อ่ะ
ตกใจกับคะแนนยังยังไม่หายเลยคะแนนเก้าสิบเก้าคะแนนยังตกใจเลยแต่ว่าก็รู้สึกประทับใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ยทุกคนมันเล่นยังไง หรือว่ากดอะไรอ่ะเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทุกคน
อ่าโอเค น้องอาร์มแล้วครับเป็นไงฮะกดดันไหมวันนี้ต้องมีคนกลับบ้านไปก่อนหนึ่งคนนะเก้าอี้มีสองตัวเท่านั้นนะอาร์ม
ครับผม
เออเป็นยังไง
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการครับที่
อืมทุกคน
ที่
เฮ้ยมันเล่นยังไงอ่ะกดแบบนี้เหรอทุกคนหรือ
เรียกได้ว่าคะแนนรอบที่แล้วก็ โอ้มากมากแบบเยอะเยอะพอสมควรมากๆเลยครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ที่ได้ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อรู้แล้วมันเล่นยังไงทุกคนเนี่ย
เยี่ยมยอดครับไตเติ้ลครับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนครับวันนี้เป็นไงฮะ
ครับผม
อย่างแรกก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยที่ได้อยู่ร่วมทีมกับ
อ้าวทุกคนเราเป็นทีมสีแดงเอ้ย
น้องๆทั้งสองคนที่แบบคะแนนสูงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมวันนี้ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ผิดหวังที่เลือกเติ้ลเข้ามานะครับ
แม่เยี่ยมยอดจริงๆเอาล่ะสำหรับเพลงแรกครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นโชว์เพลงรวมย้ำอีกครั้งเมื่อกี้พี่ตงบอกแล้วให้เอาเสน่ห์ของคุณออกมา
เอ้ยทุกคนมันเล่นอย่างนี้รู้แล้ว ตัวเพว่าอยู่นี่ทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยเนี่ยลูกศรสีขาวเนี่ย เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยเห็นไหม
ให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นขออนุญาตถามนิดนึงเพลงรวมเพลงแรก
อ้าวมันกระโดดไม่ได้ทุกคน เนี่ยตรงนี้
คือเพลงอะไรครับ
เพลงพรานล่อเนื้อครับ
เฮ้ย
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ฮะ
อะไรอ่ะ
ก็คือพวกเราก็แบบว่า
อ้าวตกแมป
มี feel ชายชายล้วนนะครับ
ฮะ
อยากแบบไปจีบหญิงอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกเพลงนี้ดีกว่า
คนตกแมป
อยากเห็นแล้วว่าเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วทั้ง
โอเคค่ะทุกคนวันนี้
ทั้งสามท่านนะก็เป็นเพลงช้าหมดเลยอยากเห็นเพลงเร็วเหมือนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับอ้าวโชว์โชว์นี้ครับ
มันเล่น Roblox ให้ดูแล้วนะคะ บ๊ายบาย